สวัสดีครับอะตอมไดอารี่การเงินนะครับ วันนี้มารีวิวกองทุนทองคำกันบ้างนะครับ จริงๆเรารีวิวทองคำเนี่ยไปหลายตัวแล้วใช่ไหมแต่วันนี้เรามารีวิวกองทุนทองคำที่เอาแบบไม่ป้องกันความเสี่ยงบ้างนะครับ หรือ SCB Gold นะครับ SCB Gold G O L D นะครับ SCB Gold จริงๆเขามีแบบ Gold Hedge ด้วยก็คือมี Hedging นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น SCB Gold ที่ไม่มีการป้องกันความเสี่ยงอัตราการแลกเปลี่ยนของค่าเงินนะครับหลักการของกองทุนนี้ก็คือไปลงทุนในทองคำแท่งนะครับ แค่นั้นจบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะได้เรื่องของ เอ็น เอ วี เนี่ยผันผวนตามราคาของทองคำแท่งที่อยู่ในตลาดโลกตลาดเทรดที่เทรดกันในตลาดโลกเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันว่าของ เอส ซี บี นะครับกองทุนนี้ลงทุนในทองคำที่ไหนอย่างไรนะครับ แล้วผลตอบแทนนี้น่าสนใจไหมค่าธรรมเนียมเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็พาไปดูกราฟกันหน่อยช่วงนี้ทองแพงเนาะทอง สามหมื่น นะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ากราฟเป็นยังไง แล้วแนวโน้มต่อไปถ้าดูจากกราฟเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับโอเค ตอนนี้เราอยู่ในหนังสือชี้ชวนส่วนสรุปข้อมูลสำคัญนะครับ อัปเดตล่าสุดเนี่ยสามสิบเอ็ด ธันวาคมนะครับ แต่ว่าข้อมูลอะไรที่ต้องอัปเดตเนี่ยเดี๋ยวผมอัปเดตให้นะครับ กองทุนเปิดไทยพาณิชย์โกลด์นะครับ หรือว่าเป็นทองคำนั่นเองนะครับ ตัวนี้เป็น SCB Gold ที่เป็นไม่มีตัว H นะครับ ถ้ามีตัว H ตัวนี้เนาะ SCB Gold H นะครับ ตัวนี้คือมีการ hedging ค่าเงินนะครับ คือการป้องกันอัตราการแลกเปลี่ยนของความเสี่ยงค่าเงินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ไม่มีนะครับ แต่ว่าความเสี่ยงถามว่ามันมากกว่ากันเยอะไหมก็ก็ถือว่ามีพอสมควรนะครับ แต่ว่าเอาหลักๆแล้วกันนะครับ ว่าการลงทุนเป็นแบบไหนอย่างไรเนาะ ส่วนใครที่อ่านตัวนี้เป็นฟังผมแล้วนะครับ สามารถไปอ่านตัว SCB Gold H ด้วยได้ด้วยตัวเองเนาะ มันไม่ต่างกันเลยนะครับ ต่างกันแค่เรื่องของการป้องกันความเสี่ยงอัตราการแลกเปลี่ยนเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เป็นสินทรัพย์ทางเลือกนะครับ แล้วก็เป็นแบบ feeder fund มีความเสี่ยงต่างประเทศนั่นเองนะครับ ลงมาดูข้างล่างนะครับว่ามีรายละเอียดอะไรยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับเขาบอกว่ากำลังจะลงทุนอะไรนะครับเขาบอกว่าเรากำลังจะลงทุนเนี่ยผลตอบแทนการเคลื่อนไหวของทองคำแท่งนะครับ โดยที่เป็นที่ยอมรับในอุตสาหกรรมค้าทองคำทั่วเอ่อเป็นสากลนะครับ ก็คือเอาง่ายๆมันคือทองคำที่เราเทรดกันอยู่ในตลาดโลกนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยเขาไปใช้กองทุนรวม อี ที เอฟ นะครับทองคำต่างประเทศ หรือว่าชื่อว่า Spread Gold Trust นะครับตัวนี้เนาะซึ่งมันก็จะอยู่ในตระกูลของตลาดโลกนั่นแหละนะครับที่เราไปลงทุนนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเราจะมีกองทุนเนี่ยนะครับตัวนี้ Spread Gold Trust นะครับจดทะเบียนอยู่ในหลายตลาดด้วยกันนะครับ เช่นนิวยอร์กนะครับหรือโตเกียวนะครับหรือตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงนะครับเนี่ย Stock Exchange of Hong Kong นะครับหรือตลาดหลักทรัพย์สิงคโปร์นะครับโดยบริษัทจัดการเนี่ยนะครับมุ่งทำการซื้อขายหน่วยลงทุนในตลาดสิงคโปร์เป็นหลักนะครับแล้วใช้เงินสกุลดอลลาร์สหรัฐนะครับทีนี้จริงๆแล้วเนี่ย ก็มันไม่ต่างกันนะครับ คือถ้าเกิดเนี่ยอย่างนี้นะครับเขาบอกว่ามีการป้องกันความเสี่ยงจากการลงทุนใช้สัญญาซื้อขายล่วงหน้าบ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้ป้องกันทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นแบบ SCB Gold H นะครับ ตัวนั้นเนี่ยจะมีการป้องกันอัตราการแลกเปลี่ยนเนี่ยจริงๆก็เกือบเกือบทั้งหมดนะครับ น่าจะมากกว่า แปดสิบ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสองตัวนี้ต่างกันแค่นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็รีวิวตัวนี้เสร็จปุ๊บก็สามารถไปอ่านอีกตัวหนึ่งได้ด้วยตัวเองเลยนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นกองทุนที่มีกลยุทธ์การลงทุนเนี่ยมุ่งหวังให้เป็นเคลื่อนไหวตามดัชนีชี้วัดนะครับ หรือตามกองทุนหลักนะครับ ก็เป็น passive management ตัว Master Fund ก็เป็น passive นะครับ พยายามเคลื่อนไหวตามราคาของทองคำจริงๆนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น passive แท้ๆนะครับทีนี้ในส่วนของกองทุนรวมนี้เหมาะกับใครนะครับ ก็หนึ่งต้องการรับความผันผวนของทองคำได้นะครับ มันอาจจะปรับตัวสูงขึ้นหรือลดลงนะครับทำให้เรามีโอกาสขาดทุนได้นะครับ รวมถึงว่าเราจะต้องแบบมีความรู้สึกว่าอยากจะกระจายการลงทุน สมมติว่าในพอร์ตของเรามีหุ้นมีตราสารหนี้นะครับ มีอสังหาริมทรัพย์ เรามองว่าควรจะมีการกระจายการลงทุนไปยังสินทรัพย์ทางเลือกอื่นๆนะครับก็อาจจะเป็นทองคำตัวนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ต้องมีความชอบในทองคำเนาะ เราคาดหวังผลตอบแทนจากการลงทุนในทองคำนะครับ ซึ่งกองทุนรวมพูดทุกครั้งนะครับว่ามันไม่มีการการันตีผลตอบแทนนะครับ หรือการรักษาเงินต้นเนี่ยมันไม่มีให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในส่วนนี้เราต้องรับความเสี่ยงตรงนี้ให้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลงทุนถ้ายังไม่เข้าใจเนาะ วันนี้ผมมาอ่านหนังสือชี้ชวนให้เพื่อทำให้ความเข้าใจของทุกคนเนี่ยมันเท่ากันนะครับ จะได้ลงทุนได้นะครับคุณต้องระวังอะไรเป็นพิเศษนะครับ เขาบอกมีการใช้สัญญาซื้อขายล่วงหน้านะครับ กองทุนส่วนใหญ่เนี่ยก็ใช้สัญญาซื้อขายล่วงหน้าทั้งนั้นแหละนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการบริหารจัดการนะครับ ส่วนกองทุนรวมนี้นะครับ กระจุกตัวอยู่ในประเทศสิงคโปร์นะครับ เพราะว่าเราไปเทรดตัว Space Gold Trust นะครับ กองทุน Master Fund หรือกองทุนหลักเนี่ย ซึ่งเขาจดทะเบียนอยู่อยู่ในสิงคโปร์นะครับ ที่เราไปเทรดเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่ามันมีความเสี่ยงอย่างไรนะครับ ก็คือว่าถ้าสิงคโปร์เนี่ยมีปัญหาเช่นมีภัยพิบัติเกิดขึ้น มีสงครามเกิดขึ้นนะครับ หรือว่ามีน้ำท่วม มีตึกถล่ม มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะส่งผลกระทบด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะต้องกระจายการลงทุนไว้นิดนึงนะ ว่าเราก็อาจจะไปลงสินทรัพย์อื่นๆที่ประเทศอื่นๆกันบ้างนะครับ เผื่อประเทศสิงคโปร์เนี่ยมีวิกฤตการณ์ที่ไม่ปกติจริงๆเนี่ยเราจะได้ไม่สูญเงินทั้งหมดนะครับ อ่าแล้วก็ก็บอกว่ากองทุนนี้นะครับอาจจะได้รับผลกระทบจากทองคำแท่งที่กรณีที่ทองคำแท่งเนี่ยเกิดเสียหายนะครับสูญหายหรือถูกโจรกรรมนะครับหรือถูกทำลายนะครับเนื่องจากไม่มีการทำประกันภัยไว้นะครับหรือทำประกันแค่บางส่วนเท่านั้นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งเนาะว่าพวกนี้นะครับเขาเก็บทองคำไว้อาจจะในเซฟในธนาคารหรือว่าในห้างทองต่างๆนะครับซึ่งพวกนี้จริงๆเขาก็มีประกันแหละแต่อาจจะไม่ทั้งหมดนะครับเช่นประกันการถูกโจรกรรมแต่ไม่ได้ประกันการสูญหายเสียหายอะไรแบบนี้นะครับเกิดมีไฟไหม้มีการปล้นจี้กันขึ้นมานะครับแล้วทองคำหายไปเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบต่อกองทุนรวมก็ได้นะครับทีนี้ถัดลงมาครับ Risk Spectrum หรือว่าแผนภาพตำแหน่งของความเสี่ยงนะครับก็ ผมเคยบอกแล้วเนาะเป็นสินทรัพย์ทางเลือกนะครับทองคำเนาะก็จะอยู่ในความเสี่ยงสูงมากนะครับระดับแปดเลยทีเดียวนะครับแต่ถามว่ามันเสี่ยงขนาดนั้นไหมก็อาจจะไม่นะครับเพราะว่ามันเป็นไปตามกฎของประเทศไทยเนาะว่าสินทรัพย์อะไรที่ไม่ได้อยู่ในหุ้นกองทุนตราสารหนี้พันธบัตรนะครับเขาถูกจัดเป็นสินทรัพย์ทางเลือกทั้งหมดก็เช่นทองคำน้ำมันอสังหานะครับหรือว่าพวกกองทุนเงินต่างๆนะครับเงินนี่หมายถึง silver นะครับไม่ใช่ไม่ใช่ money เนาะเออก็จะถูก list ไว้อยู่ในระดับแปดแบบนี้นะครับเรื่องของความเสี่ยงจากความผันผวนของราคาหลักทรัพย์นะครับตัวนี้อยู่ที่ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะนะครับแต่ว่าก็ต้องรู้ไว้ด้วยนะมันมีความผันผวนกว่าอสังหาริมทรัพย์นะครับมีความผันผวนกว่าตราสารหนี้พันธบัตรหุ้นกู้นะครับหรือว่าบอนด์ต่างๆเนาะแล้วก็ความเสี่ยงจากอัตราการแลกเปลี่ยนนะครับตรงนี้คือไม่มีการป้องกันใดๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินไทยกับเงินดอลลาร์ถ้าเกิดมีความผันผวนเกิดขึ้นเนี่ยเราต้องเป็นผู้รับความเสี่ยงทั้งหมดนะครับแต่ถ้าเป็น SCB Gold H นะครับ SCB Gold H ตรงนี้ มันจะอยู่แถวๆนี้นะครับ มันก็คือมีการป้องกันความเสี่ยงนะครับอาจจะเกือบทั้งหมดโดยทั่วไปนะครับถ้าเป็น Gold H อย่างเงี้ยน่าจะเกือบทั้งหมดอยู่แล้วนะครับก็อันนี้ก็แล้วแต่เราเลือกเนาะว่าเรารับความเสี่ยงตรงนั้นได้ไหมนะครับเช่นถ้าเกิดช่วงนี้เป็นช่วงที่บาทเราเนี่ยค่อนข้างแข็งค่าหมายความว่าเราใช้บาทจำนวนน้อยในการไปแลกเป็นดอลลาร์สหรัฐนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะคุ้มค่าในการลงทุนเพราะเราจะได้หน่วยลงทุนมากขึ้นในการใช้เงินบาทเท่าเดิมนะครับแต่เมื่อไหร่ที่บาทเราอ่อนแล้วดอลลาร์มันมีค่ามากแปลว่าเราสมมตินะปัจจุบันเราใช้สามสิบสองดอลเอ่อสามสิบสองบาทหนึ่งดอลลาร์นะครับเมื่อไหร่เงินเราอ่อนแปลว่าเราต้องเอาสามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ดบาทไปแลกหนึ่งดอลลาร์เพื่อลงทุนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราลงไปเท่าเดิม หนึ่งพัน บาทแทนที่เราจะได้หน่วยลงทุนเยอะมันจะน้อยลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องดูสถานการณ์ด้วยแต่ถ้าเกิดใครบอกไม่เอาไม่อยู่ไม่อยากมายุ่งกับความเสี่ยงตรงนี้นะครับก็ไปใช้ SCB Gold H ตัวนี้นะครับนี่โทษทีขีดค่าไปเลย SCB Gold H ตัวนี้นะครับสามารถที่จะป้องกันความเสี่ยงตรงนี้เราจะได้ไม่ต้องไปคิดในเรื่องของอัตราการแลกเปลี่ยนค่าเงินได้นะครับความเสี่ยงจากการกระจุกตัวแน่นอนนะครับเขาลงตัวเดียวเลย Space Gold Trust นะครับที่อยู่ในสิงคโปร์เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเข้มข้นครับกระจุกตัวแน่นอนนะครับภาพรวมนี่ Space Gold Trust ล่อไป เก้าสิบแปดจุดแปดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกระจุกตัวแน่นอนนะครับซึ่ง Master Fund ของเราไปลงอะไรนะครับเขาบอกว่าไปลง Precious Metal นะครับหรือว่าตัวสินทรัพย์ที่เรียกว่าโลหะมีค่านะครับก็คือ Physical Gold Bullion นะครับหรือว่าทองคำแท่ง ลงไปในสัดส่วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทีนี้ลงมาดูค่าธรรมเนียมกันหน่อยว่าค่าธรรมเนียมกองทุนทองคำเป็นอย่างไรนะครับก็เพดานสูงสุดอยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับแต่เก็บจริงอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าแปด ถามว่าแพงไหมไม่แพงครับก็ใกล้เคียงกับเพื่อนๆเนาะในตลาดก็จะมีหลายเจ้านะครับก็จะอยู่เล้งประมาณนี้นะครับ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก ศูนย์จุดเจ็ด แถวๆนี้นะครับ ศูนย์จุดห้าแปด ก็กลางๆนะครับ ทีนี้มันมีค่า front end fee นะครับ ค่า front end fee หรือค่าธรรมเนียมการขาย หมายความว่าเวลาเราไปเข้าซื้อเนี่ยเราจะโดนชาร์จเพิ่มอีก ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเข้าซื้อเราจะโดนชาร์จก่อน ศูนย์จุดห้าสาม เอ็น เอ วี ที่เราได้มาเราจะได้แพงกว่าที่เราเห็นเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ต้องเข้าใจด้วยว่ามี front end fee นะครับ แต่ back end fee เนี่ยไม่มีนะครับ ยกเว้นไม่เรียกเก็บนะครับ ทีนี้ก็เข้าใจไว้แล้วนะว่ามันมีการซื้อปุ๊บโดนชาร์จทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะเก็งกำไรระยะสั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่แนะนำเนาะ อาจจะต้องไปมองเป็น อี ที เอฟ หรือไปเป็นการเอ่อเก็งกำไรค่าทองในตลาดอื่นๆแทนเนาะ มันอาจจะไม่ได้เหมาะขนาดนั้นนะครับทีนี้ลงมาดูข้างล่างอีกนะครับว่าผลการดำเนินงานในอดีตเป็นอย่างไรบ้างนะ เขาบอกว่าดัชนีชี้วัดนะครับเขาใช้ แอล บี เอ็ม เอ Gold เอ เอ็ม นะครับ ก็เป็นราคาทองคำในดอลลาร์สหรัฐนะครับ สัดส่วน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ปัดด้วยอัตราการแลกเปลี่ยนเพื่อคำนวณผลตอบแทนเป็นสกุลเงินบาท คำนวณณวันไหน คำนวณณวันที่เปรียบเทียบนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีการป้องกันความเสี่ยงในอัตราการแลกเปลี่ยนเลย คำนวณตรงๆเลยนะครับส่วนของผลการดำเนินงานตามปฏิทินนะครับ สีเขียวคือกองทุนรวม ส่วนสีเทาคือ benchmark นะครับ ก็ในปี ห้าสี่ นะครับ นี่เราก็เขียวๆมาเลยเนาะ คือชนะนะครับ นี่เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมครับ มันจะเกิดความแตกต่างความโดดเนี่ยเพราะอะไรนะครับ เกิดจากอัตราการแลกเปลี่ยนครับ ปี ห้าสี่ คงอัตราการแลกเปลี่ยนดีเนาะ เพราะว่าจริงๆราคาทองคำปรับตัวลดลงแต่เราบวกได้นะครับ ทีนี้ลงมาดูต่อนะครับ ปี ห้าห้า อ่า เห็นไหม ต่างกันต้องเท่าไหร่ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เราติดลบหก แต่ว่า Master Fund อยู่ที่บวกสองเลยนะ จริงๆไม่ใช่ต่างกัน สี่เปอร์เซ็นต์ สิ ต่างกัน แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะว่าอันนึงติดลบ อันนึงบวกนะครับ ทีนี้ปี ห้าหก ก็แพ้นะครับ ปี ห้าเจ็ด เหมือนกันครับ ปี ห้าแปด เหมือนกัน ปี ห้าเก้า ก็แพ้นะ เพราะว่าตัว Master Fund ทำได้ เจ็ดจุดเก้าเจ็ด นะครับ ส่วนกองทุนของเราเนี่ยทำได้อยู่ หกจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ หกสิบ แพ้นะครับ หกสิบเอ็ด อันนี้ก็แพ้นะครับ เพราะติดลบเยอะกว่าแล้วก็ หกสิบสอง ก็แพ้นะครับ ถามว่ามันผิดแปลกไหม ผมบอกเลยว่ามันไม่แปลก เพราะอะไร อย่าลืมนะ กองทุนนี้คืออะไร passive นะครับ passive หมายความว่าไง ล้อเลียนไปตามดัชนีชี้วัด ปีไหนบวกควรบวก ปีไหนลบควรลบนะครับ แล้วก็โดนค่าธรรมเนียม เพราะฉะนั้นเนี่ย Master Fund สมมุตินะ Master Fund Master บวกสิบ ใช่ป่ะ แต่เรามีค่าธรรมเนียมในการซื้อด้วยนะครับ ค่าธรรมเนียมในการรักษาอยู่ที่ประมาณ ศูนย์ อ่าผมตีว่า ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเกิดความแตกต่างอยู่แล้ว มันไม่มีโอกาสไปชนะได้เลยนะครับ ยกเว้นอย่างเดียว อย่างปีแรกที่เราชนะเนี่ย หนึ่งคืออาจจะลงไม่เต็มปี อย่างที่สองคือค่าเงินมันชนะตรงนั้นแหละ กำไรค่าเงินนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าถามผมนะ ให้วิจารณ์กันอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่า มันต้องพิจารณาในมุมของ passive เนาะมันเป็น passive management เพราะนั้นเนี่ยอันเนี้ยผมก็ถือว่าอันนี้ถือว่าชนะไปนะครับ เพราะว่ามันบวกในขณะที่ Master Fund ลบ อันนี้ถือว่าเป็นผลพลอยได้ในทางที่ดีนะครับ แต่ถามว่าปีนี้ส่วนตัวก็ว่าปีนี้ไม่ค่อยดีนะ ปีนี้มันต่างกันต้อง แปดเปอร์เซ็นต์ผมถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ เพราะจริงๆ Master Fund เป็นบวก ถ้าเราเป็น passive จริงอย่างน้อยเราก็ควรจะบวกนะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้ไม่ค่อยดีนะครับ ปีนี้โอเค วิ่งตามกัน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  ปีเหลือๆปีที่เหลือวิ่งตามกันหมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีแค่ปีเดียวที่มันดูไม่ดีนะครับ ก็มันวิ่งสวนทางกับตัว Master Fund แค่นั้นเองนะครับ เวลาเราดู Passive Management เนี่ยเราต้องดูแบบนี้ไม่ใช่ไปดูว่ามันจะชนะไหม มันไม่มีโอกาสชนะ Passive นะครับ ยกเว้นค่าเงินมันแพงกว่าแล้วมันชนะนะครับ โอเค ประมาณนี้เพื่อให้มีความรู้ในการดูด้วยเนาะ ทีนี้เรื่องของ maximum drawdown นะครับ ขาดทุนสูงสุดในรอบ ห้า ปีนะ อยู่ที่ลบเจ็ดเอ่อ ยี่สิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ นะครับ ก็ถามว่าเยอะไหม ไม่ได้เยอะมากครับ เพราะช่วงโควิด สิบเก้า เนี่ย หุ้นทั่วไปก็จะอยู่ที่ลบ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ เดี๋ยวเขียนแล้วมันจะงงเนาะลบสี่สิบถึงลบห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ตัวนี้อยู่ที่ลบยี่สิบเอ็ดก็ไม่ได้เยอะมากนะครับ ค่าความผันผวนอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าน้อยนะครับ ถ้าเทียบกับพวกกองทุนรวมหุ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็โอเคครับใช้ได้ไม่ไม่เลวเลยนะครับ ทีนี้ผลการดำเนินงานย้อนหลังแบบปักหมุดนะครับ เนื่องจากกองทุนเนี่ยมันไม่อัปเดต ผมก็เลยไปเอาหน้าเว็บมานะครับ อัปเดตวันที่ หก เดือนเอ่อเดือน August นะครับ สิงหาคมปี สองพันยี่สิบ นะครับก็ สาม เดือนนะครับ return เนี่ยอยู่ที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หก เดือนช่วงโควิด สิบเก้า เลยนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง ปีนี่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า ปี ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าตรงนี้มันเป็นเปอร์เซ็นต์แบบสะสมมูลค่านะครับ นี่บางคนดูแล้วแบบโอ้โหเยอะจังเลย ห้า ปีได้ต้อง ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ มันเป็นสะสมมูลค่านะครับ หารต้องหารปีด้วยแล้วหารแบบทบต้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเวลาดูเราต้องมาดูอันนี้ครับ annualized return หรือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะครับ ไอ้สามเดือนหกเดือนเนี่ยมันไม่ไม่ต่างกันหรอกนะครับ เพราะว่าจริงๆสามเดือนหกเดือนเนี่ยเวลาเราดูเราดูตรงนี้สามเดือนหกเดือนเราดูเป็นแบบเปอร์เซ็นต์ธรรมดา แต่เปอร์เซ็นต์ต่อปีปุ๊บเราก็เริ่มจากเปอร์เซ็นต์ต่อปีก็คือหนึ่งปีนะครับ พอสามปีห้าปีสิบปีเนี่ยเราต้องขยับมาดูตรงนี้แทนละเป็น annualized return นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ผลตอบแทนถ้าเกิดเราลงมาลงทุนมาห้าปีนะครับ ผลตอบแทนอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ถ้าคิดเป็นแบบทบต้นเนาะเป็น compound แล้วนะครับ อยู่ที่ เก้าจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ไม่เบาครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ สุดท้ายลองมาลงมาดูกันหน่อยว่า เอ้ย มันน่าจะลงมาตั้งแต่เมื่อกี้ปีอะไรปี ห้าสี่ นะครับ ตอนนี้ปี หกสาม ประมาณ เก้า ปีแล้ว มันเลยยังไม่มีข้อมูลของ สิบ ปีนะครับ แต่ลงมาดูข้างล่างเป็นไง ถ้าเกิดคิดเป็น annualized เฮ้ย ทำไมเหลือแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง นี่แหละครับวัฏจักรของทองคำนะครับ เนื่องจากว่าทองคำเป็นสินทรัพย์เขาเรียกว่า safe haven หรือสินทรัพย์ที่เขาเรียกว่าสินทรัพย์ปลอดภัยนะครับ เขาใช้ในเวลาที่มันเกิดความผันผวน ความแบบมีวิกฤตนะครับ มีอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลของตลาดหุ้น ทองคำมักจะขึ้นเหมือนเช่นช่วงโควิด สิบเก้า แต่พอสถานการณ์ดีๆ หุ้นบวกๆเนี่ย ทองคำมันจะลงกลับไปนะครับ เพราะฉะนั้นลองดูสิ เนี่ยลงทุนกันมาประมาณ เก้า ปีถ้าถือเราไม่ขายเลยนะ ได้ผลตอบแทนแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อปีเท่านั้นเองนะครับ การไปฝากในออมทรัพย์ดิจิตอลเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น SCB กสิกร kept ของกรุงศรีเนี่ย ยังได้ตั้ง หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เลยมากกว่าอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยกองทุนทองคำเน้นย้ำครับ เวลาซื้อขายเนี่ยต้องเป็นการจับจังหวะแล้วเก็งกำไรเท่านั้น ไม่ต้องไป ดี ซี เอ นะครับ กองทุนทองคำเนี่ยไม่มีประโยชน์เนาะ ดี ซี เอ มาเนี่ยเก้าปีได้เปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นเองนะครับ สรุปแล้วมันไม่ได้ดีขนาดนั้นเนาะ เพราะฉะนั้นต้องเป็นการทำเขาเรียกว่า market timing นะครับ หรือการจับจังหวะตลาด แล้วก็ซื้อตอนถูกแล้วก็ขายตอนแพงเท่านั้นเนาะ ไม่ถือกันยาวๆนะครับ ลงมาดูข้อมูลอื่นๆกันบ้างนะครับ ไม่มีนโยบายการจ่ายปันผลนะครับ แล้วก็เวลาซื้อขายนะครับ <coughs> แล้วก็เวลาซื้อขายนะครับ สามารถซื้อขายได้ทุกวันทำการจนถึงบ่ายสามครึ่งนะครับ มูลค่าขั้นต่ำในการซื้อครั้งแรกเนี่ยหนึ่งบาทเท่านั้นนะครับ ครั้งตัดไปก็หนึ่งบาทนะครับ ง่ายมาก ลงทุนแบบสบายนะครับ แล้วก็ การขายเหมือนกันนะครับ บ่ายสามครึ่ง แล้วก็ลงทุนขั้นต่ำเนี่ย การขายเนี่ยก็คือมูลค่าขั้นต่ำก็คือหนึ่งบาท ยอดคงเหลือขั้นต่ำก็หนึ่งบาทเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มี limit ใดๆนะครับ สามารถทำได้ทุกอย่างนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าโดยทั่วไปเนี่ยนะครับ เราจะได้เงินคืนภายในสามวันทำการ นับตั้งแต่วันที่เราส่งคำสั่งขายนะครับ ทีนี้แต่เขาบอกว่าอาจจะเป็นห้าวันก็ได้นะครับ คือมีการขอไว้ว่าปกติเนี่ยเป็น T บวกสามแต่ถ้าเกิดมันคำนวณ เอ็น เอ วี แล้วมันติดเสาร์อาทิตย์ มันติดวันหยุดนักขัตฤกษ์ต่างๆนะครับ ของทางสิงคโปร์ด้วยนะ ไม่ใช่แค่ไทยนะครับเราก็จะขยับเป็น T บวกห้านะครับ นี่คือระยะเวลาการรับเงินค่าขายคืนนะครับ โอเค ข้อมูลในหนังสือชี้ชวนประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูกราฟกันหน่อยว่าปัจจุบันเนี่ย SCB Gold เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ ในช่วงโควิดเนาะ แล้วเราก็รู้แล้วว่าทองคำเนี่ยไปถึง สามหมื่น บาทแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกราฟกันว่าเอายังไงดีนะครับ แต่ส่วนตัวผมบอกเลยว่ามันมีความเสี่ยงสูงแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเรากำลังรอว่าถ้าเกิดมีตัววัคซีนโควิด สิบเก้า ออกมาเนี่ยผมว่าทองคำลงแน่ๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกราฟแล้วลองดูกันว่าเป็นอย่างไรนะครับ โอเค อันนี้ SCB Gold นะครับ นี่เห็นไหมล่ะ พุ่งปรี๊ดนะครับ พุ่งแบบหนักหน่วงมาก แล้วก็คือตรงนี้นะครับ ปี สองพันยี่สิบ อยู่ตรงนี้นะครับ ขึ้นไม่หยุดเลยนะครับ จริงๆทองคำเราเริ่มขึ้นมาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะครับ เหตุผลอะไรที่มันจะขึ้นนะครับ เหตุผลก็คือว่าตลาดหุ้นหลายตลาดเนี่ยมันเริ่มลงนะครับ ปี สองพันสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ เนี่ยเป็นภาวะซึมๆหมดเลยนะครับ โดยเฉพาะไทยเองไทยก็ซึมนะครับ ทีนี้มันก็เลยปรับตัวสูงขึ้นมาตลอดเลย สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับ สัญญาณทางเทคนิค MACD ก็เห็นจุดตัดสีเขียวแบบนี้ตัดขึ้นช้อนขึ้นนะครับ แล้วก็เปิดแก็ปตรงเนี้ยเห็นไหมน้ำเงินกับแดงเนี่ยนะครับ สเปรดตรงนี้มันกว้างมากแปลว่ามันยังขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ อาร์ เอส ไอ จาก สามสิบ พุ่งขึ้นไป เจ็ดสิบ แล้วยังพุ่งแบบทะยานเลยนะครับ ยังไม่เห็นจุดจะลงมาเลยนะครับ ทีนี้ลองดูเส้นข้างหลังกันหน่อยนะครับ อี เอ็ม เอ อันนี้ที่เขาปักไว้ให้คือ สิบห้า สี่ห้า หนึ่งร้อย นะครับ ลองดูสิ แดงตัดเขียว แดงตัดม่วงนะครับ เขียวกำลังจะตัดม่วง มันเป็นความที่จะบอกว่าราคาของ สิบห้า เดือน มากกว่า สี่สิบห้า เดือน มากกว่า หนึ่งร้อย เดือนนะครับ ราคาของ สี่สิบห้า เดือน มากกว่า หนึ่งร้อย เดือนด้วย แปลว่าทุกอย่างมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังมองว่าโตแบบโตขึ้นได้เรื่อยๆนะครับสำหรับ เอ็น เอ วี ตัวนี้นะครับ ทีนี้ลองมาดูกราฟ week กันบ้าง เห็นอะไรนะครับ กราฟ week ยังชันเหมือนเดิม ทุกตัวตัดกันหมดแล้วเห็นไหมแดงตัดเขียวแดงตัดม่วงนะครับ ขึ้นไปเขียวตัดม่วง เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกภาพมันตัดขึ้นหมดแล้ว มันก็คือจะขึ้นสูงๆไปได้อีกนะครับ ทีนี้ MACD มันยกตัวเนี่ยเหนือเลขศูนย์นะครับ เลขศูนย์ก็คือเลขตรงกลางที่เราเป็นตัวแบ่งว่ามันเป็นแนวโน้มขาขึ้นหรือขาลงใช่ไหม ตอนนี้มันอยู่ข้างบนยาวๆเลยครับ ยาวๆจริงๆนะ แล้วก็ทำท่าเหมือนยังขึ้นได้อีกนะครับ ส่วน อาร์ เอส ไอ เนี่ย โอ้โห มันมีช่วงแบบขึ้น เจ็ดสิบ แล้วจะหลุดลงมาย่อมาหน่อยขึ้นอีกแล้วนะครับ ในปี สองพันยี่สิบ มาเนี่ยก็เป็นแบบนี้อยู่ข้างบนตลอดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในมุมนี้ก็ยังเป็นแนวโน้มขาขึ้นเนาะสำหรับทองคำนะครับ Time Frame Day Time Frame Day ก็นี่ครับ ไม่รู้จะบอกยังไงเลยมันพุ่งปรี๊ดเลยนะครับ แล้วก็ยังขึ้นไปเนี่ย ก็ถ้าย้อนหลังมาให้มันก็เหมือนทำ new high นะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แต่จริงๆเนี่ยมันไม่ high หรอกนะครับ อย่างที่เราเห็นว่าทางฝั่งซ้ายเนี่ยมันเคยสูงอยู่นี้มากกว่านี้ไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นภาพรวมนะครับ ทองคำเนี่ยมันจะยังขึ้นต่อไปครับ เพราะว่าเรายังไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าปกติเนาะ ไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ยังกระจายทั่วโลกเติบโตกันประมาณวันละแสนสองแสนรายเนาะผู้ติดเชื้อนะครับ อย่างเช่นในอเมริกาก็แบบพุ่งพรวดนะครับ แล้วก็ภาพรวมของโลกเราตอนนี้ประมาณ ยี่สิบ ล้านคนแล้วนะครับ จริงๆงานวิจัยตอนช่วงอู่ฮั่นเริ่มระบาดนะครับ เขาบอกว่าไวรัสโควิดเนี่ยนะครับ ตัวนี้น่าจะแพร่กระจายไปทั่วโลกแล้วมีผู้ติดเชื้อไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านคน ตอนนี้เหมือนเพิ่งผ่านมาประมาณแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของมันเองนะครับ ผมว่ามันมีโอกาสติดไปได้เรื่อยๆเนาะ อย่างเช่นอเมริกาเนี่ยบราซิล อินเดียนะครับ ก็ยังติดกันอยู่นะครับ ญี่ปุ่น จีน เอ่อ ไต้หวันนะครับ รวมถึง เอ่อ เกาหลีใต้นะครับ ก็เริ่มกลับมาติดกันอีกแล้ว ระลอกสองนะครับ สิงคโปร์เองก็ยังไม่ดี ไทยเราเนี่ยน่าจะดีที่สุดแล้วเนาะที่ยังไม่มีนะครับ แต่ก็ต้องระวังเนาะ Travel Bubble มาก็อาจจะทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปเหมือนกันนะ ก็ต้องระวังด้วยนะครับ ภาพรวมมันยังเป็นแนวโน้มขาขึ้น แต่ถ้าถามผมว่าจะร่วงเมื่อไหร่ผมตอบไม่ได้เนาะแต่ผมคิดว่าเมื่อไหร่มันมีข่าวดีเรื่องต่างๆออกมาเนี่ย ทองคำจะลงทันทีและลงหนักด้วยนะครับ ก็ระมัดระวังในการเทรดด้วยละกันนะครับ โอเค นี่คือภาพรวมของกราฟ SCB Gold นะครับ โอเค จบไปแล้วนะครับสำหรับ SCB Gold นะครับ ตัวนี้เป็นแบบไม่มีอัต ป้องกันอัตราการแลกเปลี่ยนความเสี่ยงของค่าเงินใช่ป่ะก็ตามที่เห็นครับมันก็แนวโน้มมันเป็นขาขึ้นนะครับตามกราฟเนาะแล้วก็ในเรื่องของค่าธรรมเนียมผมว่าก็โอเคเนาะมันก็ใกล้เคียงกับเพื่อนไม่ได้โดดจากกันเท่าไหร่นะครับผลตอบแทนอย่างที่ทุกคนเห็นครับว่าในแนวโน้มของเอ่อกองทุนทองเนี่ยตอนนี้มันเป็นขาขึ้นนะครับแต่สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือว่าเราต้องระวังในเรื่องของการถ้าเราไป ดี ซี เอ กองไปเรื่อยๆนะครับมันไม่มีประโยชน์ถูกไหมเพราะว่าผลตอบแทนถ้าเรา ดี ซี เอ มาตลอดช่วงระยะเวลาเนี่ยมันได้ผลตอบแทนแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองไปฝากประจำยาวๆยังจะได้เยอะซะกว่านะครับคือทองคำเนี่ยด้วยลักษณะของมันเนี่ยมันจะวิ่งสวนทางกับหุ้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยผมมองว่ามันควรจะใช้ในการที่เป็น tactical นะครับหรือว่าเรื่องของการใช้ tactic ใช้เทคนิคในการเข้าซื้อแล้วขายซื้อให้ถูกแล้วขายให้แพงแค่นั้นจบนะครับอย่าไปคาดหวังในการลงทุนระยะยาวมากๆถ้าอยากลงทุนยาวมากๆให้ซื้อทองคำแท่งนะครับแต่ว่ามันก็มีโอกาสดอยนะทองคำแท่งเนี่ยนะครับก็ปีที่แล้วปีก่อนหน้านี้คนก็ดอยที่ สองหมื่นห้าพัน กันแล้วก็พอ สองหมื่นห้าพัน ปุ๊บรีบเทขายกันตอนนี้ไป สามหมื่น นะครับกลายเป็นว่าตกรถอีกแล้วนะครับก็ถ้าเกิดอยากได้ทองคำแท่งก็ไปใช้ทองคำแท่งนะครับถ้าตรงนี้ผมว่ามันเอาไว้ป้องกันความเสี่ยงของพอร์ตเวลาเราลงหุ้นลงอสังหาเยอะๆเนี่ยนะครับพอหุ้นมันขึ้นหรืออสังหาริมทรัพย์มันขึ้นเนี่ยทองคำมักจะลงแต่เมื่อมันกลับกันสถานการณ์ภาวะการไม่ค่อยดีนะครับเกิดวิกฤตเช่นโควิด สิบเก้า ทองคำมันจะขึ้นนะครับก็ลองเลือกใช้ดูครับผมว่าก็เป็นหนึ่งตัวที่จริงๆมันทองคำอ่ะมันใกล้เคียงกันหมดแล้วนะครับในตลาดเนาะก็ลองดูครับตัวนี้ก็เป็นหนึ่งตัวเลือกที่ดีนะครับโอเคใครอยากดูกองทุนอื่นๆคอมเมนต์ด้านล่างนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาผมหยิบมารีวิวให้นะครับโอเคงั้นก็วันนี้คลิปนี้ประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวกองทุนนะครับส่วนใครรออะไรอยู่ก็อดใจนิดนึงเนาะทยอยออกมาให้อย่างรวดเร็วนะครับแต่ว่ารอคิวกันหน่อยมันเยอะจริงๆนะครับทำอยู่คนเดียวข้อมูลเนาะโอเคประมาณนี้ครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปตอมใจการเงินขอลาไปก่อนสวัสดีครับ